เต็มนี่ละลูกบักสีดาต้นสองเดือนเต็ม กะซ้ำนี่ล่ะก็ถือว่านั่นอยู่แม่ลงร้อยกว่าต้น ก็อีกประมาณหกเดือนนี่มันก็สิได้ห่อแล้วล่ะพอดอกมันก็ออกอยู่แต่ว่าแม่ก็เอาออก เพราะว่าต้องการให้มันใหญ่กว่านี้แม่จังสิ ห่อจังสิเอาผลผลิต ไว้กิน ไว้จำหน่าย สันแม่นเฮาปลูกไว้กินนี่สองต้นก็พอแล้วล่ะลูกแต่ว่านี่แม่คิดว่าเอออยู่กับ ทงไฮ่ทงนาแล้วจากการผลผลิตเขาแล้วก็ มาดูแลบักสีดาต่อ พื้นที่ตรงนี้ตั้งแต่กี้แม่สิปลูกบัก เขียบบักน้อยนาบักม่วง น้ำมันเลยท่วม เป็นเกษตรกรเด้อค่ะแต่ว่าตั้งแต่กี้ก็ใส่ ของใส่ฮอด ยาปราบศัตรูพืชล่ะค่ะสารเคมี แล้วก็มีปุ๋ยนำแต่มาพักหลังๆนี่ก็คือบ่ใส่พวก ยาปราบศัตรูพืชแล้วค่ะพวกยาฉีดยาพวกยาฆ่าแมลงนี่คือบ่ได้ลงมาไกลไร่นาเลยค่ะพืชผักนี่ก็คือบ่นั่นเลยเพราะว่าการเฮาเฮ็ดกินมันก็สิเป็นอันตรายสำหรับผู้เฮากินผู้เฮาบริโภค แล้วสำหรับนาข้าวนี่ก็ สิใส่สารเคมีเพิ่มเติมอยู่ก็คือปุ๋ยค่ะ แนวอื่นก็คือสิใส่พวกน้ำหมักจุลินทรีย์น้ำหมักหอยเชอรี่ ค่ะคันมีพวกเพลี้ยพวกแมลงเกาะนำต้นไม้เกาะกินนำผักนำมะละกอ เฮานี่ก็สิใส่อันพวกอัน สารที่เฮาเฮ็ดโอพวกอันพืชพันธุ์ที่เฮาเฮ็ดเอาเองนี่ล่ะค่ะ ก็คือเอาพวกยาสูบ เอาพวกเหล้าขาวเอาน้ำส้มสายชูหมักแล้วก็ฉีดพ่น มันก็ตาย มันก็บางตัวบ่ตายมันก็หนีพวกมดแดงจังสิมันสินำเพลี้ย ขึ้นมาใส่ต้นบักสีดาต้นบักมะละกอต้นบักฮุ่งเฮานี่เฮาก็สิลาดดินไว้แล้วก็ซุกมื้อนี่กาตัวที่ใส่สำคัญอยู่ในสวนเฮานี่ใส่เป็นประจำก็คือ น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ล่ะค่ะผลิตเองเฮ็ดเอง แล้วเฮาก็ใส่เอง ลดค่าต้นทุนเฮาลงเยอะเพราะเฮา บ่ใส่ สารเคมีแล้วเฮาก็ พวกปุ๋ยจั่งซี้เฮาก็ บ่ค่อยได้ซื้อ ต้นทุนที่ผลิตถึงเฮาสิบ่สูง เฮาก็ใส่จ่ายในครอบในครัวเฮาเฮาก็ใส่น้ำยา พวกน้ำยาล้างจานหมู่นี้เฮาก็สิเฮ็ดด้วยผลหมากรากไม้ของเฮาเฮ็ดเอาเองพวกน้ำหมักจุลินทรีย์จั่งซี้เฮาก็สิเฮ็ดเอาเอง ก็เลยเป็นผลพลอยได้ดีแล้วก็สำหรับ ชีวิตที่เฮาดำเนินไปแต่ละมื้อแต่ละมื้อนี่ก็มีผลดีคือบ่มีสารเคมีเข้ามา พัวพันในครอบครัวเฮาการเฮ็ดอยากเฮ็ดกินการปลูกผลหมากรากไม้ การ ทำมาหากินกับปลอดสารเคมีก็ถือว่าดีต่อสุขภาพเฮาค่ะ ดีขึ้นหลาย เคมีกับผลดีของจุลินทรีย์ธรรมชาติเด้อค่ะ สารเคมีเฮากะได้พึ่งอยู่ก็คือพึ่งพาปุ๋ย เพราะว่ายามใส่จั่งซี้ต้นพืชต้นข้าวต้นเขียวเฮาสิงามทันอกทันใจ แต่ว่าผลเสียก็มีเยอะ ผลเสียก็คือคันเฮาใส่เยอะเกินไป ข้าวเฮาสิขึ้นต้นสูงแล้วก็สิลมพัดลมหยังสิล้มสิอ่อนต่อโรค บัดนี้คันเฮาใส่พวกจุลินทรีย์น้ำหมักต่างๆ นี่ มันสิดีอีกอย่างก็คือต้นข้าวเฮานี่ถึงว่าสิบ่เขียวบ่บ่เต็มที่ นี่ก็ดี ลงไปเฮาสิไปเบิ่งไปจับเบิ่งมันต้นแข็ง แข็งแล้วก็ลมพัดก็บ่ล้ม ยามหน้าลมของเดือน ตุลาพฤศจิกามาช่วงข้าวถอกรวงนี่ข้าวก็สิแข็งแรงข้าวสิบ่ล้ม คันเทียบแล้วก็ถือว่าจุลินทรีย์พวกต่างๆที่เฮาเอาใส่นี่ดีกว่าเคมีพู้นล่ะค่ะเท่าที่ฉันใส่มาอยู่ณปัจจุบันนี่ เพราะว่าสามารถเพิ่งพาชีวิตของเฮาให้ยั่งยืนได้ค่ะ
นี่คือผลพลอยได้จากการใช้ปุ๋ยอินทรีย์สังเคราะห์แสง แม้ผลผลิตจะได้น้อย ไม่เยอะเท่ากับการใช้ปุ๋ยเคมีเพื่อกระตุ้นการเจริญเติบโต แต่ก็ได้ผลผลิตที่ปลอดภัยไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภค และไม่ทำลายหน้าดิน ให้ดินคงสภาพของความอุดมสมบูรณ์ต่อไป